สวัสดีค่ะ วันนี้ข้าวหอมอยู่ที่สวนยาง เดี๋ยว
เลย โอ้ มาดูกบค่ะ นี่นี่ มันก็มองด้วยนะ มีหลายคอกนะ อันนี้อีกที่หนึ่ง นี่เป็นอะไร ง่วงเปล่า
น้องอยากให้อุ้มจัง
น้องอยากให้อุ้ม
ทำไมอ่ะ
อุ้ย นี่ไง รู้แล้ว จะได้ กบไป ยัดอั่ว อยากกินอั่วกบ แต่ว่ามันยังตัวเล็กอยู่เลยเนาะ มันยังไม่พอยัด
อั่วคืออะไร
อีกสองอาทิตย์เหรอ
พ่ออั่วคืออะไร
หมายถึงตัวนี้สองอาทิตย์เหรอ
พ่ออั่วคืออะไร
เลี้ยงเยอะจุง เลี้ยงสามคอก สามเขาเรียกอะไรอ่ะ สาม สามบ่อ นู่นไปนู่นแล้วนะคะ วันนี้ วันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหน ไหม วันนี้มาเที่ยวสวนยาง จะพาไปหานะหาหน่อไม้ เนี่ยดูหน้ายาง หอมอย่าทำกันลูก
ไม่เหมือนเล่นเลย
ก็เล่นนี่ไง บ้า ไปยิงวางตาไว้หน่อย ก็เล่นสนุกอยู่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมสนุกมาก
เราก็ค่อยเดินไป
กางเกงกางเกงนางกางเกงนางมา
น้องนี่เนาะ
ลงน้ำไปแล้ว
เฮ้ย พ่อจับขึ้นมาให้ดูหน่อย
วันนี้เข้าป่านะคะ นี่น้ำไหล หาเห็ดก่อน แต่ว่ามาหาไปแกงแล้วรอบนึงนะคะ เห็ดปวก ไม่เห็นหรอก ไม่น่าจะเห็นนี่ชมบรรยากาศนะคะ วันนี้ว่าง อาทิตย์นี้ว่าง ก็เลยได้มาเดินสวน น้ำ นี่ก็กักปลาไว้ไม่ให้มันไหลไป ไหลมาจากสระใหญ่ ค่ะ ลูกก็เล่นน้ำอยู่ตรงนู้นค่ะ ค่ะ
แม่อยู่ไหน
อยู่นี่ค่ะ แม่มาหาเห็ด หาเห็ดแต่ว่า
แม่อยู่ไหน
อยู่ตรงนี้เพราะว่ากลัวกิ้งกือ
พี่หงมีแค่ชิ้นเดียวพ่อทำไมมีเพียงไหม มันมีปิงไหมอ่ะ
รู้จักเหรอ
แม่บอกว่ามีเพียง
หืม
มีของหาย ไม่ได้ดูเราไหนไหนพี่หมอ
น้ำมันขุ่นนะลูก
น้ำหุ่นมากเลยฮะน้ำหุ่นมากเลย
น้ำมันขุ่นมันก็สกปรกติดดินขึ้นมานะคะ แบบนั้นนะลูกทำให้น้ำขุ่นนะเมื่อกี้อะ
ก็เล่นตรงนี้
แล้วลูกก็ไปนั่ง พอแล้ว ฝนลงเม็ดแล้วเห็นไหม
ปลาลงเม็ดแล้วค่ะปลาลงเม็ดแล้วค่ะ โอ้จะแงะรอยซอยสีดอยจีเลยลบไปแล้วคอยตรงทันเดือโอ้ย
มีดอกบัวนั่นแหละ นี่
มีหอยสองตัวเลย
หอย สามหนึ่งนี่ตรงข้างนี้ก็มีนะ
พอมีหอยสามตัวเลยตรงนี้
นี่นี่มีปูมีปูอยู่ตรงนี้ด้วย ปลา น่าจะตายเปล่า
กระต่าย
มันไม่ขยับเลย น้องเนี่ยมันมีหอยเนี่ย
หอยยักษ์
มีปลาอยู่ตรงนี้ด้วยนะ มีปูด้วยเนี่ย
แต่มันตายแล้วป่ะ
ปูน่าจะไม่ตายตัวนี้น่ะ นี่
ฮะ
กินเปล่า
ทำไมปลามัน
หอยหอมอะค่ะนี่นะ
ครับ
ทำไมมันแปลกจังอะ
แล้วกินยังไงคะ
เขานึ่งหมด
เผาบอกคะ กินได้ไหมคะ
กินได้ครับ อันนี้เอามาเลี้ยงเลยเพื่อนนี่
อ๋อ เอามาเลี้ยงกินเนี่ยเนาะ อืม
กิโลละสองร้อย
มันเหมือนหอยทากเลยอ่ะ
อ๋อ เนาะ ถ้าเป็นเราเราก็เรียกว่าหอยทาก
มันกินอย่างนี้ อันงา เอาพักหวานกับมันลงมาให้มันกิน
นี่ไง น้องเยอะเลยลูก
ผักบงมันก็กินนะ
อืม ผักบุ้งมันก็กินด้วยนะ
กินอันนี้นี่ผักผักบ้านบ้านนี่ก็กินนี่
อืม หอยหอม กินเปล่า
มันเหมือนหอยทากอ่ะ
เออคล้ายๆหอยทากเลย
มันใช่หอยทากหรือเปล่า
ไม่ใช่เลย
แพงเสียได้นี่โลละสองร้อยคุณเด้อนี่
เออ เอาน้องมาดูสิ ความใฝ่ฝันของน้องเลยนะเลี้ยงหอยเนี่ย มักหอย
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้คุณหอม
ข้าวหอมกำลังทำ
ย่างกบ เมนูย่างกบแล้วก็อ่อมกบค่ะ
แต่กินไม่เป็น
กินไม่เป็น วันนี้หอมจะกินกบครั้งแรกให้ดู ใช่ไหม นี้อยู่สวน กินข้าวเย็นที่สวน
เห็นสภาพแล้วมันไม่อยากกิน
ใช่ ลูกทำเมนูอะไรคะวันนี้ ทำเมนูอะไรให้แม่กินคะ
ไม่รู้
อ่อมกบค่ะ อ่อมกบค่ะ นี่อ่ะ
มันเหมือนปลาเลย
กบค่ะ เมนูตักขึ้นมาดูสิตัวขึ้นมาใกล้ๆหน่อยค่ะ โอเค นี่เนี่ยกบค่ะ น่าอร่อยมากค่ะ โอเค กับ ปิ้งกบค่ะ แม่ครัวค่ะ
ต่อไปพ่อแม่ไม่ต้องทำอาหารแล้ว
มือ มือขัดหลัง
ข้าวหอมทำ
นี่เอาผักลงแล้ว แล้วก็รอมะเขือ สุก
แต่มันก็เสร็จ
อืม เป็นจะได้แม่ครัวค่ะ
ส่วนนี้ยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่อีกอันหนึ่ง
อืม
ส่วนนี้
อ่อมกบจ้า สุกหรือยังลูก มะเขือน่าจะนานหน่อยนะ นั่งรอก่อนก็ได้ค่ะ
ก็ต้องคนตลอดเลย
รอ
แม่ไม่เคยทำ แม่เคยทำไหมคะ
เคยชี่ แม่ชอบกินแม่ก็ต้องทำ
แล้วแม่ชอบทำอยู่บ้านไหมคะอยู่บ้านเรา
ชอบถ้าเราอยู่ ไม่เราไม่ค่อยอยู่ไงคะ
เราก็เลยไม่ได้ทำใช่ไหม
ชอบทำ แม่ชอบทำอาหารจะตาย ถ้าแม่ไม่เหนื่อย
ทำช่วย
เราไม่ค่อยอยู่บ้านเราก็ไม่ค่อยได้ทำ
เลยผมก็ชอบ
เร่ง
ผมก็ชอบทำอาหารนะ
เออ ไปรอดูกินเมนูที่ลูกทำให้แม่กิน อ่ะใส่ผักอะไรบ้างคะ
ไม่รู้
ไหนตักขึ้นมาดูให้
ใส่ผักมะเขือ
ใส่มะเขือนะ ใส่ข่าด้วยนะ ใส่ข่า ใส่ตะไคร้
ตะไคร้เหรอ
อืม อืม นี่ไงเสร็จแล้วอ่อมกบ ของคุณออม หอมกินนี่
กินกบมันจืดอะ
นี่คือหอมไปไหนขวัญ
เอ้ย